นี่ครับมาเดินเล่นคลองนะวันนี้ ตีกบยางเล่นนะครับ กบยางสักจัด รุ่นเฮียแหวกแหนนะครับ เดินตีมาได้สักหน่อยครับ ปลาไม่กัด เรียบร้อยครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับ ไม่รู้อ่ะ เรียบร้อยครับ กบยางเซ็กจัดนะครับ รุ่นเฮียแหวกแหนครับ เรียบร้อยเต็มปาก <laughs> กบยาง เดี๋ยวติดตามชมคลิปหน้าเลยครับ กระสูบนะครับ เรียบร้อยแต้มที่สองครับ กำลังมันเลยครับ นี่ เซียนออกโดนไว้หนึ่งครับ ยังไม่ได้ตัวนะครับโดนกัด
แฝงนะ
ฮะ
แฝงเลย
กูหย่อนไว้ข้างแหนมันก็วิ่งมากัด หย่อนแล้วกูก็ลากนิดนึงมันวิ่งฝ่ายใส่เลย
ดูใช้อยู่
แกว่งต่อ ส่งเข้าอูไปเลย โอ้ยโอ๊กปิ้วเลยอย่าเจอ โดนอีกแล้วโอ๊ก ตัวสวยครับ โอ้ย มันมัน มันกำลังดุมันกำลังดุ ตัวที่สามนะครับ มันกัดอยู่ตรงไหนมันเมื่อกี้ไม่เห็นไง โอเค กูยืนจะครึ่งวันแล้วเหี้ย อะไร หมาเห่านะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวต้องย้ายหม่องนะครับ เริ่ม <laughs>
But I know what it takes. I'm motivated by a mix of emotion. Got my statement, and I'm reading it slow so I can understand it fully. Appreciate my standing, go out of this world and right on time.